สวัสดีครับทุกคน สวัสดีไปกับภวัฒน์นะครับ วันนี้นะครับผมเราก็จะมาเที่ยวที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี กับพี่เก๋แล้วก็ พี่น็อตนะครับผมมีที่หน้าบ้านมีของขายด้วย และนี่ดูหมอกดิ สวย เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันก็ติดตามชมเลยนะครับผม แต่สำหรับวันนี้ ขอตัวไปกินข้าวก่อน บ๊ายบาย ตอนนี้เราก็อยู่ที่คาเฟ่ เขาจินนะครับผมอยู่ตรงข้ามกับ 99 แถว วันนี้เราไม่มีอะไรทำแล้วก็ชิลๆมาคาเฟ่กัน ตอนนี้เราก็ได้น้ำแล้วนะครับผม นี่เฮงกินเป็นช็อกโกแลต ปั่นเพิ่มหวาน ส่วนของพี่เก๋
เป็นอเมริกาโน่ยูสุน้ำส้ม
รสชาติอร่อย เหมือนสตาร์บัคเลย ที่ถ่ายรูปเยอะ ร้านคาเฟ่น่านั่ง แอร์เย็นด้วยนะ ใครถ้าผ่านมาก็สามารถมาแวะชิมได้นะครับผม เรามาถึงท่าเรือนะครับผมแล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมเนี่ยคนละ 40 บาทเขาจะให้ลงชื่อแล้วก็มากี่คนเบอร์โทรอะไร แล้วก็จะเดินไปที่ท่าเรือ นี่เรือของเราเป็นเรือลำใหญ่เลยนะครับผมใหญ่มากไปกันแค่3คน เออ เออ ไปขึ้นเรือเลย
โอเคเลยบ่
ตอนเช้ายังไม่มีแดดหรอก
เอาหยังใส่ใจหยัง
ไปให้ขึ้นเรือไปให้ขึ้นเรือ
ว่าจะถอดเสื้อแขนยาวไม่ถอดหรอก
ถ้าน้องมาช้าเราเมื่อเช้าหมอกเต็มเลยมากับเพื่อนมอง
<laughs>
ไม่หนู
ไม่เห็นเลย
หมอกเยอะเดี๋ยวถ่ายรูปไม่สวย
เยอะมากค่ะ
ร้อนไหม
ร้อนค่ะ เมื่อเช้ายังมีคนบ่นเรื่องแบบหมอกเยอะ กลัวแบบถ่ายไม่ได้
เออ
แต่พอมาถึงปุ๊บ เป็นไงคะสภาพ
เออ
อาบน้ำค่ะ แต่ น้ำเขียวมาก อยากโดดลงตอนนี้เลย นอตตี้โดดไหมคะ
ตุยนะคะ
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนฝั่งแล้วนะครับผมเราได้ไปถ่ายรูปถ่ายอะไรอยู่ตรงเขื่อนแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปแล้วก็จะไปรถแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางไปที่น้ำตกคลองน้ำใสต่อไปหาอะไรกินข้าวที่นู่นก่อนโอเคครับเจอกันบ๊ายบาย
1 hour later.
ตอนนี้เราอยู่ไหนพี่เก๋
ตอนนี้เราอยู่ที่นี่นะคะคลองน้ำใส มาดูว่าน้ำใสจริงหรือเปล่า
คนเยอะไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่มีคนนะคะ แต่ไปดูที่คลองว่าจะเยอะไหมนะคะ
ของกินเยอะมากครับเพราะว่าแต่ละร้านเขาก็จะมีบริการแบบว่ามีเสื่อให้มีโต๊ะให้ลูกค้าที่สั่งอาหารของเขาเนี่ยไปทานที่จุดที่เราเล่นน้ำกัน
นี่คือปีกไก่ ของน้ำใส ลาบของน้ำใส ตำข้าวโพดของน้ำใส ตำปูปลาร้าของน้ำใส
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บของน้ำใส อันนี้นางเงือกของน้ำใสค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตาขุนหมูกระทะนะคะ เป็นร้านหมูกระทะนะคะ ประจำอำเภอตาขุนนะคะ อยู่ที่สุราษฎร์ธานีนะคะ ซึ่งนะคะอาหารนี่เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็มีทั้ง ทะเลเผานะคะ แล้วก็หมูกระทะนะคะ แล้วก็อาหารกินเล่นเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ก็มากินเลือกกินที่นี้ได้นะคะ มาลองดูใครผ่านไปผ่านมานะคะ ลองแวะดูค่ะ